ออกฤทธิ์เร็วเลยนะ ใส่ตัวนี้ไป มันคือฮิวหนึ่ง ฮิวหนึ่งคือไคโตซาน ไคโตซานก็คือสารสกัดที่ได้จากเปลือกกุ้งเปลือกหอยเปลือกปูแกนปลาหมึก คือจริงๆเจ้าของฮิวนะครับ เขามีกิจการเกี่ยวข้องกับพวกอาหารทะเลนะครับแล้วก็ส่งออกอะไรเงี้ยก็จะเหลือพวกเปลือกกุ้งเปลือกหอยเปลือกปูเยอะเลย ก็มาสกัดเป็นไคโตซานบริสุทธิ์เป็นเกรด เอ นะครับ แล้วก็เอามาขายที่จอยคอยเลย พร้อมๆกับสามศูนย์หนึ่งนี่แหละสิบเจ็ด สิบแปดปีก่อน ผมเข้ามาแรกๆที่มาบรรยายก็เจอแล้วเนี่ยสองตัวเนี่ย นะแต่ก่อนมันชื่อ ปุ๋ยน้ำเจริญสี่พัน <laughs> ตอนนี้เป็น เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ทีนี้ก็ตัวฮิวเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนชื่อ ยืนหยัดมาตลอด ถามว่ามันคืออะไรมันคือไคโตซานไคโตซานคือสารสกัดจากเปลือกกุ้งเปลือกหอยเปลือกปู หรือที่เขาเรียกกันว่าโพลิเมอร์สารโพลิเมอร์โพลิเมอร์แปลเป็นไทยคือแปลว่าฟิล์ม นะครับ ตัวของมันเองคุณสมบัติ อันที่หนึ่งผสมร่วมกับ ปุ๋ยน้ำ โดยเฉพาะตัวสามศูนย์หนึ่งเนี่ยนะ สมมติใส่สามศูนย์หนึ่งไปห้าซีซี สามซีซีสำหรับพืช พืชผักสวนครัว ถ้าพืชทั่วไปก็ห้าถึงสิบซีซีได้ต้นไม้ใหญ่สิบซีซีได้ แต่ใส่หิ้วเนี่ยไปสักสิบห้าถึงยี่สิบซีซีใส่ไปเลย ใส่เยอะหน่อยไม่เป็นไรหรือใส่สิบซีซีก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำให้ใช้สักยี่สิบนะครับมันจะเร่งการกิน อันดับแรกเลย ใส่หิ้วลงไปก่อนในถังมันจะปรับสภาพน้ำน้ำที่เป็นกรดเป็นด่างมันจะปรับให้เป็นกลางสารแขวนลอยในน้ำจะตกตะกอนทันที กลุ่มพวกพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนฆ่าแมลงที่มันปนเปื้อนมาสารปนเปื้อนทั้งหมดจะตกตะกอนและเสื่อมสภาพไป เพราะนี่มันคือฟิล์มมันคือโพลิเมอร์มันเป็นล็อก ไม่ให้สารเคมีพวกนั้นออกฤทธิ์แต่ปุ๋ยไม่เป็นไรนะ อ่า อันดับแรกเลยปรับน้ำทำให้น้ำไม่เป็นพิษละสารแขวนลอยตกละ แล้วพอใส่ปุ๋ยไปปุ๊บ ฉีดครับตัวของมันเองเป็นฟิล์มไงตัวนี้มันก็มีสารคีเลตผมลืมบอกไปว่าเขาใส่คีเลตคือสารประกอบ ที่ไม่มีขั้วบวกขั้วลบสามารถดูดซึมได้เร็วนะครับ มันจะเอาธาตุอาหารทั้งหมดที่อยู่นี้ซึมเข้าไปได้เร็ว ประจวบเหมาะกับฟิล์มตัวนี้เอาไปแปะไว้ครับ ฉะนั้นปากใบพืชสตอมเมตโพลาโพเลตเนี่ยมันจะค่อยๆดูด ดูดกิน ฝนมาลมมาแดดมาไม่ได้ ชำระชะล้างเลยเพราะไอ้ตัวนี้มันเข้าเร็วอยู่แล้วและตัวนี้เข้าไปช่วยอีกซึมได้เร็วแปะได้เร็ว เห็นไหมฮะและตัวมันเองแมลงไม่ชอบอีกเพราะมันมีกลิ่นคล้ายๆปีกของแมลงแล้วมันเกิดการระคายเคือง นะครับแมลงจะไม่ชอบ และที่สำคัญทำให้ใบของพืช เกิดเอฟเฟกต์เขาเรียกว่าระคายเคืองทำให้เกิดการปกป้องตัวเองหรือว่าเขาเรียกว่า protect ป้องกันตัวเองโดยการรีบดูดกินอาหารมันจะเกิดรู้สึกว่าเหมือนว่าเอ้ยมีอะไรมากวนเราบ้าง ต้องรีบป้องป้องตัวเองนะเนี่ยต้องปกป้องตัวเองรีบกินใหญ่เลยหนึ่งกินปุ๋ยทางใบ ได้ดีและทำให้รากกินอาหารได้มากขึ้นด้วยเนี่ยตัวนี้นะ หิวตัวนี้นะสูตรหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ ช่วยให้พืชกินอาหารได้ดี ปรับน้ำ สร้างภูมิต้านทานให้พืชเห็นไหมครับตัวนี้สุดยอดมากเร่งการกินอาหารให้ได้เยอะขึ้น ฉะนั้น ใช้สามศูนย์หนึ่งก็ว่ามันสุดยอดแล้วนะถ้าเราหิ้วเติมเข้าไปด้วยเนี่ย double ครับ ท่านไม่ต้องไปสนใจเลยว่าข้างๆเขาจะใช้ปุ๋ยยี่ห้ออะไรไม่ต้องไปสนใจ เจอของเราเข้าไปเนี่ยอยู่ งามกว่าแน่นอนและที่สำคัญเขียวทนเขียวนานเขียวต้านทานโรคเขียวต่อพืชเขียวไม่บรรยะบรรยัง <laughs> และได้ผลดีด้วยหมายถึงว่าให้ผลผลิตสูงเห็นไหมครับ ใช้ฮิ้วกับสามศูนย์หนึ่งเวลาเขาออกดอกดอกเขาจะใหญ่ ออกดอก เยอะติดลูกได้เยอะแล้วลูกใหญ่ด้วยเนี่ยใช้ฮิ้วนะเบลเลอร์บาล่านะฮิ้วแปลว่าใหญ่ แปลว่ามโหฬารมหาศาลเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะสองตัวนี้ เวลาทำตลาดง่ายมาก เอาตัวนี้ห้าซีซีใส่ตัวนี้ไปแบ่งสักสองขวดก็ได้เอามาสองขวดเลย แบ่งตัวนี้ไป ขวดละห้าซีซีสิบซีซีไปผสมรวมกันสุดยอด ยังไงลูก